สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ 37 องศาค่ะ สาระดีๆ เรื่องสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ครับ ครับ คุณลินครับคำว่าครอบครัวก็มีพ่อแม่กับลูก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมีลูกนะครับหรือลูกกำลังจะเกิดเนี่ยสิ่งที่กังวลที่สุดก็คือว่ากลัวว่าเกิดมาแล้วเนี่ยปกติไหม
ค่ะ ค่ะ
จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความผิดปกติบางครั้งก็ไม่ทราบสาเหตุ
อืม ค่ะ
นะครับความผิดปกติอันนี้เนี่ยกลุ่มเด็กกลุ่มนี้เขาเรียกกันว่าเป็น CP
อืม
สิ่งสำคัญของเด็ก CP ก็คือว่าพวกนี้พัฒนาการก็จะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เคลื่อนไหวก็ไม่ดี แต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าปัจจุบัน
ค่ะ อืม
วิวัฒนาการทางการแพทย์สามารถช่วยให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะอยู่กับเด็กปกติได้นะครับไปโรงเรียนไปทำอะไรกับคนอื่นเขาได้เหมือนเด็กปกติเลยครับ
ค่ะ ค่ะ มีชีวิตประจำวันที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญกันถึงเรื่องของเด็ก CP แต่ว่าช่วงนี้นะคะไปติดตามกิจกรรมดีๆให้กับสังคมในช่วงของปันน้ำใจกันก่อนเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ทั่วบริเวณของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยแห่งนี้ ดูสะอาดตาเป็นพิเศษ เพราะที่นี่มีน้องๆกลุ่มจิตอาสาเพื่อสังคม สามเสน Save the World คอยทำหน้าที่เก็บขยะรอบบริเวณโรงเรียน น้องๆจะช่วยกันเดินเก็บขยะที่ถูกทิ้งอยู่ทั่วไป มาแยกประเภท และนำไปแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ เพื่อช่วยลดจำนวนขยะ และลดภาวะโลกร้อนไปในตัว
ขยะบางส่วนเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ได้ จะทิ้งมันไปเนี่ยมันก็น่าเสียดายครับ เราควรนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุด แล้วเราค่อยเมื่อมันใช้ไม่ได้จริงๆเราค่อยทิ้งไปก็ได้ เพราะการทำอย่างนี้มันช่วยลดโลกร้อนนะครับ แล้วเราสามารถนำของรีไซเคิลมาใช้ใหม่ได้ด้วยไม่ต้องเสียเงินซื้อ
นอกจากนี้ขยะส่วนหนึ่งจะถูกนำไปขายให้กับแม่ค้าในโรงเรียน และรายได้จะถูกเก็บรวบรวมไว้เพื่อนำไปบริจาคเป็นการกุศลให้กับสถานสงเคราะห์ต่างๆ แม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มากนัก แต่น้องๆก็รู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาได้ร่วมมือกันทำ
ก็เพื่อนๆที่ทำโครงการร่วมกันก็ขอให้สู้ต่อไปว่าทำเราเป็นจิตอาสาเราก็ต้องทำให้ เราไม่ต้องหวังว่าเราจะเหนื่อยเราจะอะไรแต่ว่าเราต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้ดีขึ้นนะครับ
กิจกรรมของน้องๆกลุ่มนี้เป็นเพียงงานชิ้นเล็กๆที่พวกเขาได้ร่วมมือกันทำเพื่อสังคม แต่ก็นับเป็นการเริ่มต้นที่มีความหมาย เพราะความเสียสละเล็กๆเหล่านี้จะเติบโตขึ้นในใจของเด็กๆ เช่นเดียวกับที่เติบโตขึ้นในสังคมไทย
ค่ะมาถึงช่วง Interview with the Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าเด็ก CP ค่ะ เด็กกลุ่มนี้นะคะจะมีลักษณะอาการเป็นอย่างไร รวมถึงวิธีการรักษาค่ะ จะยากมากน้อยแค่ไหนค่ะ รายการ 31 องศานะคะ ขอต้อนรับนายแพทย์วีรศักดิ์ธรรมคุณานนท์ค่ะ ท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อสำหรับเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเด็กที่เป็น CP และมาหาอาจารย์ด้วยปัญหาของกระดูกและข้อเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆในเมืองไทยนี่ยังไม่มีการสำรวจนะครับ
ครับ
ผมก็อ้างอิงตัวเลขจากต่างประเทศนะฮะ
ครับ
อย่างในอเมริกาเนี่ย จากการสำรวจนี่ก็พบว่ามีคนไข้ CP นะครับ
ครับ
เกือบล้านคนในทั้งประเทศนะครับ
ล้านคนทั่วประเทศ
นะครับส่วนอุบัติการเนี่ยก็พบจากการคำนวณทางสถิติเนี่ยพบว่าจะประมาณ 2.5 คนต่อทารกแรกเกิด 1,000 คน
แล้วลักษณะอาการของเด็กที่เราเรียกว่าเด็ก CP นี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคำว่า CP นี่คือเด็ก CP เนี่ยหมายถึง
อืม
เด็กที่มีความผิดปกติของการเคลื่อนไหวร่างกายนะฮะ
อ๋อ
โดยนะฮะ component หนึ่งคือมีการเคลื่อนไหวร่างกายผิดปกติ
ค่ะ
อันที่2ก็คือโดยเหตุมาจากสมอง
อืม
และเหตุที่เกิดจากสมองได้รับความเสียหายนั้นน่ะเหตุนั้นได้หยุดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุมันจะมีหลากหลาย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือว่าเด็กที่คลอดแล้วแหมมีปัญหาเรื่องการคล
อืม
อดยาก
ค่ะ
นะคุณแม่ต้องเบ่งคลอดนาน
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
โอกาสที่สมองเด็กจะได้รับความเสียหาย
ค่ะ
จนเกิดบาดแผล
อา
ซึ่งในความเสียหายนั้นได้หยุดยุติแล้วแต่ว่าเนื้อสมองส่วนที่
ค่ะ อ๋อ
ควบคุมการเคลื่อนไหวเนี่ย
หรือว่าสั่งการ เสียหายไปแล้ว
เสียหายไปบางส่วน
ครับ
อ๋อ
นะซึ่งแสดงว่า
ค่ะ
<coughs> เด็กกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะ มีเนื้อสมองส่วนอื่นเสียหายหรือไม่เสียหายก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะครับ
ครับ
อ๋อคือเกิดจากสมองก็ได้หรือไม่เกิดจากสมองก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าคะงั้นคือ
อ๋อไม่ใช่ฮะหมายความว่า เขาอาจจะปัญญาอ่อนหรือไม่ปัญญาอ่อนก็ได้
อ๋อ
อืม
อาจจะตาบอดหรือไม่ตาบอดก็ได้
ก็ได้
ค่ะ
ครับ
โดยทั่วไปไม่
โอ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เค
โดยทั่วไปไม่
ที่เด็กคลอดก่อนกำหนดมันมีผลยังไงต่อสมองบ้างอะคะ
อ๋อเด็กข้อกำหนดนี่มีปัญหาเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าอวัยวะยังไม่โตเพียงพอที่จะออกมาอยู่บนโลกนะครับแต่ต้องออกมาก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งเนื้อสมอง
ครับ
ค่ะ
ยังโตไม่อิ่มพอเลย
อืม
ออกมานี่ทนกับความเครียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
อ๋อ
บางทีเหมือนกับความดันของเขาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ก็ทำให้สมองส่วนหนึ่งถูกทำลาย
ก็ทำให้สมองบางส่วนซึ่งสมองส่วนที่เขาเรียกว่าไวต่อการเสียหายคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว
ค่ะ แล้วคือ
อืม
บางบริเวณใช่ครับ
การสั่งการอ๋อ
อืมขาดเลือดไป
ทีนี้ลักษณะคล้ายๆกับว่าพอสมองส่วนนั้นเสียหายสมองสำหรับการสั่งการส่วนนั้นเสียหายปุ๊บเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
การเดินเหินหรือว่าการที่เราจะออก
การเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผิดรูปไปผิดปกติไปถ้าอย่างนี้เราจะทราบตั้งแต่ก่อน
ครับ ใช่ครับถูกต้องฮะ
คลอดเด็กคลอดออกมาแล้วเราจะทราบเลยไหมคะว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็ก CP ในอนาคต
ได้แต่ในเด็กที่มีประวัตินะครับ
เออค่ะ
เริ่มจากดูจากประวัติก่อนนะฮะมีประวัติคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยหรือ
ค่ะ อืม
ช่วงประวัติการคลอดมีปัญหา
ค่ะ
นะเด็กเช่นเด็กคลอดมาเขียวอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
พวกนี้ถือว่าเป็นเด็กมีความเสี่ยง
ครับ
นะฮะ
อืม
หรือแม้แต่บางรายไม่มีประวัติเหล่านี้เลย
ค่ะ
ยังเจอได้1 ใน 3 ของเด็ก CP นะครับ
ครับ
อ๋อ
คือประวัติคลอดราบรื่นทุกอย่าง
ค่ะ
อืมครับ
แต่มาพบว่าลูกตัวเองผิดปกติเมื่อตอนโต
สักครู่พูดถึงเด็กกลุ่มเสี่ยงที่บอกว่าออกมาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเด็ก CP ได้ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านไหนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกังวลแล้วเมื่อลูกคลอดออกมาสามารถที่จะเอกซเรย์หรือว่าสแกนสมองอะไรตรงส่วนไหนให้เรารู้ได้ไหมคะว่าเด็กคนเนี้ยน่าจะมีแนวโน้มความผิดปกติหรือว่าจะเป็นเด็ก
ครับ
CP ได้
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
การสมัยนี้ก็จะมีเรื่องของการเอ็กซเรย์เนื้อสมองนะฮะเอ็กซเรย์เขาเรียก
ค่ะ
MRI
ค่ะ
นะครับก็สามารถจะดูสภาพเนื้อสมองได้
อืม
ก็สามารถจะบอกได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะในรายที่มีความเสี่ยงในรายที่มีความเสี่ยงแต่อย่างไรก็ตาม
อืม ค่ะ
นะถึงพบแล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วและย้อนไม่ได้ก็หมายความว่า
อ๋อครับ
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาไม่เสียหายได้
แก้ได้ ทีนี้ตรงนี้นะครับอาจารย์
ค่ะ
จะมีอะไรที่พอจะบอกท่านผู้ชมเป็นสังเกตได้ไหมครับว่า
ครับ
นอกจากที่เล่ามาแล้วเนี่ยมีอะไรมั่งไหมที่ทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็น CP คนนี้ น่าจะเป็นความผิดปกติของภายนอกอย่างเดียว
ครับครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ
ครับ
จุดในการที่จะตรวจสอบว่าลูกของเราเนี่ยจะเป็น CP หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะครับคือการดูพัฒนาการเรื่องการเคลื่อนไหว
ครับ
อืม
นะครับเพราะเด็กทุกคนเนี่ยคลอดมาเนี่ยเราจะมีสมุดนะรัฐบาลก็จะมีสมุดคู่มือนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วัคซีนซึ่งในนั้นจะ มีรายละเอียดเรื่องราวของพัฒนาการการเคลื่อนไหว
อืม
ครับ
นะเช่น3เดือนชันคอ4เดือนทำอะไรได้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
7เดือนอาจจะนั่งได้แล้วนั่งต้องไม่พิงอะไรทำนองนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกของเราช้ากว่าคนอื่นนะฮะหรือว่า
อืม
ครับ
3เดือนแล้วคอยังนิ่มปกเปียก
อืม
นะครับหรือว่าขวบหนึ่งแล้วยังเกาะยืนไม่ขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้คือสัญญาณง่ายๆเบื้องต้น
ค่ะ
ที่เรา
ทำให้สงสัย
อาจจะพาลูกเราไปให้พบ
อา ไปตรวจได้
ครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
อ๋อ
ยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้เนื้อสมองที่ได้รับความเสียหายแล้วเนี่ยเสียหายแล้วเสียหายเลยย้อนไม่ได้นะครับ
อืม
แต่การป้องกันนะฮะการป้องกันหรือว่าการกระตุ้นเนื้อสมองส่วนที่เหลืออยู่ให้ทำงานให้ดีที่สุดเนี่ยก็เป็นแนวทางที่ช่วยเด็กได้มาก
ครับ
อืม
ที่สุดในปัจจุบัน
ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเด็กคนหนึ่งเป็นเด็ก
นะฮะ
CP แล้วล่ะแนวทางในการรักษาของอาจารย์นี่ทำยังไงบ้างอะคะ
สมมุติตรวจละคนนี้เป็นเด็ก
ค่ะ
CP นะครับก็จะต้องจัดกลุ่มก่อนสำคัญมากที่สุดคือการจัดกลุ่มเด็ก
ค่ะ อืม มีการจัดกลุ่มก่อนด้วยอา
จัดกลุ่มว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม
ยังไงคะ
CP ที่อยู่ในระดับไหนเพราะ CP เนี่ยอย่างที่ว่านะฮะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีตั้งแต่เคลื่อนไหวได้มากเลย
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งถึงเคลื่อนไหวแขนขาอะไรไม่ได้เลย
เกร็งไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเกรดความสำเร็จหรือความสามารถในการฟื้นฟูของเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอยู่ที่เนื้อสมองว่าเสียหายมากน้อยขนาดไหน
ไปมากน้อยแค่ไหนอา
ในกลุ่มที่เสียหาย
ค่ะ
พอที่จะเขาเรียกว่ากลุ่มที่มีศักยภาพกระตุ้นฟื้นฟูได้
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราสามารถที่จะ เรียกว่าแก้ไขหรือป้องกันนะฮะภาวะที่แขนขาผิดรูปนะฮะการทรงตัวที่ไม่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้เขาสามารถที่จะเดินได้ดีมากขึ้นหรือใกล้เคียงคนปกติมากขึ้นนะฮะอันดับแรกคือจัดกลุ่ม
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
ก่อนค่ะ
นะฮะก่อนนะฮะแล้วก็วางแผนการรักษา
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละรายไป
อืมแล้วก็ผ่าตัด
ครับ
ที่
อ๋อยังครับ
ใช่หรือเปล่าค่ะ
คือโดยทั่วไปเนี่ยนะในการผ่าตัดเนี่ยจะเข้ามาก็คือกรณีที่เกิดความผิดรูปค่อนข้างแข็ง
ค่ะ
เยอะแล้ว
แล้ว การผ่าตัดถึงจะเข้ามา
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเล็กๆน้อยๆล่ะคะ
อืม
เล็กๆน้อยๆให้กายภาพบำบัดก่อน
รักษายังไงอะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน
อ๋อ
กายภาพบำบัดอย่างถูกต้องตามหลักการของเด็ก
ค่ะ
CP นะครับนะควรกายภาพบำบัดตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นการดัดการดามการกระตุ้นระบบประสาทการเคลื่อนไหวนะให้มีการกระตุ้นการใช้งานอยู่เรื่อยอะไรทำนองนั้นเนี่ยก็พยายามที่อันนั้นก็คือความพยายามที่จะพยายามรักษาสมดุล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะให้ส่วนที่เหลืออยู่ที่ดีอยู่
ค่ะ
นะทำงานให้ดี
ทำงานเต็มที่
อ
ที่สุด
ครับ
นะครับส่วนที่ถ้าเพี้ยนรูปไปแล้วกระตุ้นยังไงแล้วก็ไม่สามารถจะสร้างสมดุลได้การผ่าตัดถึงจะเข้ามา
า ค่ะ
ครับ
อ๋อจะเป็นตรง
ช่วยตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์พอจะบอกได้ไหมฮะมีเวลาแค่ไหนเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าเอาหน่าลองดูอีกนิดนึงเผื่อจะดีขึ้น
ครับ
อ่ะลองอีกนิดนึงลองไปลองมามันก็เลยกลายเป็นถึงขั้นที่อาจารย์ว่าเนี่ยต้องมาผ่าตัด
ครับครับ
มีเวลาพอจะคร่าวๆได้ไหมฮะ
ครับคืออันแรกก่อนอื่นนะครับเราจะต้องทราบก่อนว่าพัฒนาการเรื่องการเคลื่อนไหวของเด็กเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็น
อืม
CP จะต้องพอรู้
ค่ะ
ขวบหนึ่งเด็กควรจะทำอะไรได้บ้างเด็กปกตินะครับ 2 ขวบควรจะทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าลูกเราดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไม่ได้หรือทำได้ถึงจุดหนึ่งแล้วติดแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความผิดรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ
จากการเสียสมดุล ของสมองที่ส่งสัญญาณมาควบคุมแ
ครับ
อืม
ขนขานะทำให้ข้อต่อผิดรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ
นะ ระหว่างการทำกายภาพบำบัด
อืมค่ะ
นะครับในขั้นตอนของเขา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำกายภาพบำบัดถึงจุดหนึ่งที่ว่าไม่สามารถที่จะยั้งการเปลี่ยนรูปได้แล้ว
อืม
นะครับอันนั้นก็ถึงจะแนะนำเรื่องของการผ่าตัดเสริมเข้าไป
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยนะเด็กทั่วไปเนี่ยจะเดินได้ประมาณอายุ1 ปีถึง 2
อืม
ครับ
ปีอย่างช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลยอายุไปนะ
ค่ะ อืม
2 ปีหรือ3 ปีไปแล้วยังเดินไม่ได้
ค่ะ
นะเท้าบิดแข็งรูปมากขึ้นเข่าเกร็งมากขึ้น
อืม ค่ะ
เลย3 ปีไปแล้วยังแข็งมากขึ้น
อืม
ยังไม่ได้อยู่
ค่ะ
ยังคลายไม่ได้อยู่โอกาสคลายได้ก็คงจะไม่มีทาง
อ๋อลักษณะมันจะเป็นการแข็งอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือจะมีการลักษณะอ่อนปวกเปียกก็ได้เหมือนกันไหมคะ
นะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ CP นะครับแต่โดยทั่วไปในกลุ่มที่สามารถฟื้นฟูได้ดี
อ๋อเป็นอีกแบบหนึ่งอา ค่ะ ค่ะ
จะเป็นกลุ่มที่เกร็งแข็ง
อ๋อ
กลุ่มนี้กลับเป็นกลุ่มที่ฟื้นฟูได้
อืม
แสดง
ได้ง่าย
ง่าย
ว่าอ่อนปวกเปียกนี่แย่กว่า
กว่าเออ
อ่อนกลุ่มนี้แย่กว่านะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วมีวิธีแก้ไหมครับพวกอ่อนปวกเปียกที่ว่า
พวกอ่อนปวกเปียกใช่ไหมพวกอ่อนปวกเปียกเนี่ยหลักการก็คือการให้ความแข็งแรงกับข้อต่อ
อืม
ครับ
นะฮะโดยทั่วไปจะเน้นเรื่องของการกายภาพนะครับ
อืม
อืม
แล้วการใช้อุปกรณ์เสริมความแข็งแรงของข้อต่อ
อาจจะไม่ต้องผ่าตัด
ส่วนใหญ่ผ่าตัดจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ในกลุ่มอ่อนปวก
ครับ
อืมแล้วต้องมียาเข้ามาช่วยด้วยไหมคะ
เปียกนะฮะ ยานี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะช่วยลดเกร็งบ้างในระดับหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่ไม่สามารถแก้ ความผิดรูปที่แข็งแล้วได้
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และการให้ยาที่ไม่เหมาะสมถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้เด็กเนี่ยสูญเสียความสามารถในการเจริญเติบโตของเนื้อสมองด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะยาจะไปกดเนื้อสมองอาจจะทำให้เด็กซึมซึมง่วงๆไป
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วถามอาจารย์นิดนึงในเด็กที่เหมือนกับว่าเราได้รับการกายภาพหรือว่าผ่าตัดแล้วล่ะให้ลักษณะการเคลื่อนไหวอาจจะใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุดแต่ว่าสมองที่เสียหายที่สั่งการผิดปกติมันก็ยังคงสั่งการแบบนั้นอยู่อะค่ะ
อืม
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ทำให้การกลับมาเคลื่อนไหวผิดปกติมันเกิดขึ้นมีโอกาสกลับมาอย่างนั้น
เป็นไหมฮะ
อ๋อมีโอกาสนะครับขึ้นอยู่กับสัญญาณสมองที่ส่งมาเสียสมดุลมากน้อยขนาดไหน
ได้อีกไหมคะ ค่ะ เออ
คือโดยทั่วไป
คือสัญญาณเราก็ยังส่งมาปกติถูกไหมคะสัญญาณของสมองเนี่ยส่งมาให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างปกติอยู่อืม
ถูก ถูกต้องใช่ครับ คือสัญญาณสมองเนี่ย จริงๆเราแรกเกิดมาเนี่ยสมองยังโตไม่เต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาจะใช้เวลาโตเต็มที่ถึงประมาณ6ปีถึง7 ปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนั่นคือเขาสร้างสายใยประสาท
อืม
นะยังมีการบวกลบกันได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะแต่
ค่ะค่ะ
90% นี่คือที่3ปีแล้ว
อา
นะเมื่อกี้เลยที่บอกว่าถ้าเกิน3ปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ โอกาสรักษา
มักจะไม่ค่อยเก่งขึ้นสักเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ก็ยังเก่งได้อีกถึงก้อนหนึ่งคือถึงประมาณ6ปี
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเลย6ปีไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของสมองก็คือค่อนข้างจะนิ่งตัวละ
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่เหลือ เราช่วยเหลือ
ครับ
เออ
นะครับเราเสริมเข้าไปและเมื่อเด็กโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ถึงวัยประมาณสัก10ปีขึ้นไป
ค่ะ
คือเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น
ค่ะ
ร่างกายตัวใหญ่มากขึ้น
อา
นะฮะ ถึงจุดนั้นนะครับเด็กมักจะแย่ลงอีกระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าภาวะสมองอิ่มตัวตั้งแต่6ปี
ค่ะ
ครับ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสำคัญมากเพราะโครงสร้างใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับนั้นความสามารถในการควบคุมแขนขากำลังกล้ามเนื้อเนี่ยกลับอ่อนแอลงเมื่อร่างกายใหญ่โตมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นั้นเด็ก CP ก็จะมีเขาเรียกว่าดาวความสามารถลงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะผ่าตัดเขา
อืม
ค่ะ
นะฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อยความผิดรูปดูดีนะเขาวางเท้าอะไรต่างๆได้ดีไม่หนีบเกร็งแข็งอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ยังคงต้องมีโปรแกรมกายภาพอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็มีการประเมินอยู่เป็นระยะระยะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่จะเริ่มเสียสมดุล
ค่ะ
ครับ
เพิ่มเติม
อา
เราอาจจะต้องทำอีก
จะมีโอกาสยังทำยังไงคะที่จะทำให้เกิดภาวะแบบเนี้ยน้อยที่สุด
ครับการตรวจพบตั้งแต่อายุน้อย
แล้ว
ค่ะ
นะ
ก็มาหาเร็ว
ใช่ครับการได้รับการดูแลการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะผ่าตัดเมื่อดูแล้วมีประโยชน์
ครับ
ค่ะ
นะเราก็ควรจะทำนะครับแล้วเฝ้าติดตามอย่างเป็นระยะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการป้องกัน
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้ได้
อยากจะให้คุณหมออาจารย์แนะนำนิดนึงละกันสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านว่าอยากจะดูแลร่างกายอย่างไรระหว่างที่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดเนี่ยเพื่อที่จะให้
หลีกเลี่ยง
กลุ่มเสี่ยงนะน้อยลงไปเรื่อยๆสำหรับเด็กกลุ่มเด็ก CP ค่ะ
ครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับบางอย่าง บางกลุ่มป้องกันได้
ค่ะ
บางกลุ่มป้องกันไม่ได้แม้แต่อย่างในอเมริกานะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ เป็นประเทศที่เจริญทางวัตถุมากๆแล้ว
ค่ะ
มีโปรแกรมการรักษาทางการแพทย์ที่ดีเต็มที่
อืม
ปรากฏว่า CP มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก
อ๋อ ค่ะ
คลอดก่อนกำหนด
อืม
อืม
นะครับ
คือการควบคุมตรงนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างจะยาก
ครับ
คืออาจจะบางทีอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกคือเขาเก่งในการช่วยชีวิตเด็กเล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เด็กเล็กที่ช่วยมาก็ไม่ได้ปกติ
ก็ไม่สมบูรณ์
อื
100%
ม
นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการป้องกันปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการคลอดที่มีปัญหามีความสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นการฝากท้องที่ถูกต้องตาม
ถูกต้อง
ค่ะ
โปรแกรมเหมาะสม
อืม
นะฮะการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม
ปฏิบัติตัวให้ดี นะครับ
ค่ะ
นะฮะบำรุงร่างกายให้เหมาะสม
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ครับ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับขอบคุณ
อาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเด็ก CP ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคำถามประจำสัปดาห์รวมถึงคำเฉลยของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะและรายชื่อของผู้โชคดีกันเลยค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าเด็ก CP คือเด็กที่มีภาวะความบกพร่องในด้านใด พิมพ์ VTN 1 ด้านการเคลื่อนไหว พิมพ์ VTN 2 ด้านการได้ยิน SMS มาที่ 4886999 5 ท่านผู้โชคดีจะได้รับเสื้อยืดของสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าการนำสารก่อภูมิแพ้ปิดลงบนผิวหนังเรียกว่าอะไร คำตอบคือ Patch Test 5 ท่านผู้โชคดีรับเสื้อยืด Gift Care Share ของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย
ครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูงานวิจัย คิดค้นและค้นคว้าสิ่งดีๆต่างๆ จากมันสมองของคนไทยนะครับ ในช่วง Healthy Update ครับ
อีกครั้งที่การค้นคว้าของนักวิจัยสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสุขภาวะที่ดีกว่าของคนไทย รถนั่งเคลื่อนที่อเนกประสงค์ที่เห็นอยู่นี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการโดยเฉพาะ
เราจะเห็นว่ารถนั่งเคลื่อนที่ที่เขาเรียกว่าวีลแชร์เนี่ยทั่วไปเนี่ย มันสามารถทำได้ 2-3 อย่างหรือบางอย่างนะ ซึ่งความต้องการของผู้ป่วยเนี่ยมันยังไม่สามารถตอบสนองได้ครบนะอันนี้ก็คือต้องการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่ไม่สามารถจะ ช่วยเหลือตัวเองได้มากเนี่ยสามารถที่จะอยู่ด้วยตนเองได้มากขึ้นนะให้ใกล้เคียงกับคนปกติ
นอกจากนักวิจัยจะออกแบบให้ผู้ใช้สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของรถได้อย่างสะดวกแล้ว ยังได้เพิ่มกลไกของเครื่องช่วยการเคลื่อนไหวข้อเข่าเข้าไปด้วย เพื่อลดปัญหาเรื่องเอ็นยึดติดบริเวณหัวเข่าและข้อเท้า และยังสามารถปรับรูปแบบของรถให้เปลี่ยนจากท่านั่งเป็นนอนหรือยืนได้ เพื่อให้ผู้ใช้ได้เปลี่ยนอิริยาบถแทนการนั่งหรือนอนในท่าเดิมเป็นเวลานานๆ
ในส่วนของวีลแชร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะยืนได้ด้วย ขณะเดียวกันก็สามารถที่จะบริหารร่างกายคือส่วนล่างของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขาหนีบหรือว่าหัวเข่าทำให้ขามันได้ขยับเคลื่อนขึ้นลง ตัวนี้สามารถที่จะพาให้ผู้ป่วยยืนได้ด้วย นั่งนอนยืนเคลื่อนที่ได้ passive ได้ แล้วก็ขณะเดียวกันขับถ่ายได้ในรถคันเดียวกันเลย
ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่ารถวีลแชร์ทั่วไป ทำให้ผู้สูงอายุและผู้พิการสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น และยังช่วยลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้อีกด้วย จึงถือเป็นความสำเร็จและความก้าวหน้าที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย
มาถึงช่วงสุดท้ายของทางรายการกันแล้วนะคะ เราจะไปปิดท้ายกันด้วยสารคดีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนกกันเช่นเคยค่ะ
ครับในวันนี้นะครับ เวลาของเราสองคนก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ พบกับผมและคุณรินได้ใหม่ ในเวลาเดียวกันนี้ 20:05 น.ที่ช่อง TNN 24 นะครับ วันเสาร์หน้าอย่าลืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว ด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์หนึ่ง ที่ทรงเห็นความสำคัญของชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย แม้ว่าทรงจบการศึกษาทางด้านการทหารจากประเทศเยอรมนี แต่ด้วยพระราชปณิธานที่ทรงเห็นว่าการแพทย์และสาธารณสุขจะเป็นประโยชน์ต่อพระสกนิกรยิ่งกว่า สมเด็จพระบรมราชชนก จึงเสด็จไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเริ่มศึกษาในด้านการแพทย์ที่นำมาซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของระบบสาธารณสุขของไทย ขณะที่ทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สมเด็จพระบรมราชชนก ได้ทรงประทานสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2459 ความว่า แม้ว่าข้าพเจ้าอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นครองราชย์ แต่นั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้ากังวลใจ เพราะความมุ่งมั่นของข้าพเจ้านั้น คือการดำรงชีวิตอยู่อย่างทรงคุณค่า ข้าพเจ้าอาจมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายอย่างสมพระเกียรติในฐานะพระอนุชาขององค์พระมหากษัตริย์ แต่ข้าพเจ้าคิดว่า ข้าพเจ้ามิควรจะได้รับการยกย่อง เพียงเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์เท่านั้น หากข้าพเจ้าจะได้รับการยกย่องเชิดชู ข้าพเจ้าก็หวังว่าจะเป็นเพราะเกียรติของข้าพเจ้าเอง นั่นก็คือการอุทิศตนเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชน และบ้านเมืองสยาม พระราชปณิธานที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวสยามในครั้งนั้น ได้นำมาสู่การพัฒนาด้านการแพทย์ของไทยให้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้น ด้วยน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระบรมราชชนก ที่ทรงวางรากฐานการแพทย์และสาธารณสุขไทยไว้อย่างมั่นคงนั้น ได้นำไปสู่ระบบการแพทย์ที่ก้าวหน้าและได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลในปัจจุบัน สมเด็จพระบรมราชชนก จึงได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยว่า พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 02 734 0000